สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นหลุมฝังศพของน้ำตาลนะคะ หมาชื่อน้ำตาล เสียแล้ววันที่ 24 นะคะ ตอนนี้หมาบ้านปุ๊กก็จะเหลืออยู่แค่ 4 ตัว น้ำตาลเสียไปแล้ว นี่ บรรยากาศแถวนี้ อุ๊ย มันดีมากเลยอ่ะ บรรยากาศแถวนี้มันดีมากเลย หนูอย่าไปยุ่งลูก มีบัวด้วย มีบัว ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มาก ต้นอะไรไม่รู้สวยดี แหงนดู จะกินมะพร้าว บัวสวยจังยังไม่บานนะคะ ต้นทองหลางนี่มันก็อยู่หลายปีมากเลยนะ แตกกิ่งอีกแล้ว พามาดูสวนเละเทะไปหมดแล้ว ตรงนี้นะคะ เป็นบ่อ ตอนนั้นแต่ก่อนนี้เลี้ยงปลาด้วย แต่ทีนี้น้ำมันไม่ค่อยดี ก็เลยเอาขยะมาถม ว่าจะเอาดินมาถมอีก คงหลายตัง แถวนี้เย็นจังเลย เย็นสบาย พามาดูต้นไม้ มันซน น้องแมวซน หนูจะซนกันทำไมล่ะลูก แม่บอกให้กลับบ้านไป เดี๋ยวงูเหลือมมันก็มาเอาไปกินหรอก งูเหลือมมันเอาหนูไปกินนะ แม่ร้องไห้เลยนะ ถ้างูเหลือมมาเอาถ้วยฟูไปกินนี่ทำไงเนี่ย ฮะ ถ้วยฟู แม่ร้องไห้เลยนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย มากันแต่ข้างหลังบ้านเนี่ย รู้เรื่องไหม ไอ้จมูกสีชมพู ไอ้จมูกสีชมพู จะเก้น้องอีกแล้ว หืม เก้น้องอีกแล้ว มีแมวเป็นเพื่อนก็ดีนะคะ มีความสุข เวลาเขาเล่นกันเวลา เขาหยอกกันน่ารักน่ารัก แต่เจ้าน้องเล็กมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยโหข่มน้องมากเลย ข่มน้องที่เป็นตัวผู้ อันนี้ ภรรยาเขาภรรยาน้องเล็กเขา สลิ่มนะคะ สีมองไม่เห็นเลยมันเหมือนใบไม้เลยเหมือนกาบมะพร้าวเลยลูก สู้นี่ไม่ได้ มันหล่อจริงๆเลย ขาวสะอาด ตะกิมบ้าบิน เรียกผิดอยู่สองตัวนะคะตะกิมกับบ้าบินเหมือนกัน เหมือนแฝดกันนะคะ ไปดู เจ้าจอมซน จ่าฝูง ว่าไงคะจ่าฝูง จ่าฝูงนี่ขี้มูกโป่งเลยนะ หืม จ่าฝูงขี้มูกโป่ง ไปน้องไปเล่นละ ลมเย็นจัง เอาอีกแล้ว เจ้าน้องเล็ก พอเวลาจะตีนะน้องเล็กน่ะ พอเวลาจะตีนะทำเป็นล้มนอน แบบขอว่าอย่าตีเลยอ้อน มานี่แล้ว ไอ้เกิ้ลยังไม่กลับมาเลยนี่ เป่าเป่า ภาพนี้หนูสวยจังเลยลูกเป่าเป่า หืม สวยงามมากเลยลูกเป่าเป่า น่ารัก ดูนอนกันให้เกลื่อน ปุ๊กอยู่ไหน อยู่กันเป็นกลุ่มเลย ปุ๊กเดินไปไหนถ้าไม่เห็นปุ๊กก็เรียกร้องเรียก เจ้าเป่าเปา ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ปุ๊กจะไปจัดการกับเจ้าน้องเล็ก